สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนสิงหานะครับ ยามค่ำๆนะครับ ก็มารัวนะครับ มารัวที่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ หลายๆวันนะครับ วันนี้ก็ว่างนะครับ มาจัดคลิปนะครับให้ลูกค้านะครับ อ่า เป็นอุปกรณ์นะครับ เครื่องเสียงก็จะเป็นมิกเซอร์นะครับ ก็ power ก็นะครับ โอ้โห ต่อเนื่องตลอดนะครับ power นะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ mix ของ สิบ สิบสอง ช่องนะครับ ของพัดนะครับ พี เอ เอส เอส นะครับ พัดนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ พิเศษก็คือมีเอฟเฟกต์นะครับ มีเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ไฟไฟ สี่สิบแปด นะครับกรุ๊ปก็สองนะครับ อันนี้หน้าตาสวยนะครับเนี่ยครับ ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เดี๋ยวเอาลงก่อน เดี๋ยวลูกค้างงนะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้เป็นของตัวพัดนะครับ หน้าตาสวยนะครับ โดยรวมนะครับ เดี๋ยวดูหน้าตาก่อน อ่า นี่นะครับ เป็นของพัดนะครับ สิบสอง ช่องนะครับ เป็นเอ่อก็ของบริษัทไมโครเทคนะครับนำเข้านะครับ ตัวนี้นะครับ ประกันเขาก็มีนะครับ ลูกค้ามีปัญหาไปใช้แล้วนะครับ มีปัญหามีอะไรอุ่นใจนะครับ เข้าบริษัทได้ตลอดนะครับ บริษัทนี้นะครับ อ่าก็ ก็จะเป็นทั้งสเตอร์แล้วก็ mono นะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ ถ้าลูกค้าจะเล่นไมค์ก็เล่นได้ประมาณ เก้า ตัวนะครับ หก เจ็ด แปด นะครับ แปด ตัวนะครับ แล้วก็สเตอร์อีกสองนะครับ เล่นได้ทั้ง แปด ตัวนะครับ ถ้าลูกค้าจะเสียบ jack phone ก็เสียบนี่ อาร์ ซี เอ เสียบนี่ก็ได้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะผ่านโน้ตบุ๊กผ่านอะไรไปนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์นะครับ นี่เอฟเฟกต์ อันนี้หัวนี่หางนะครับ อันนี้ปล่อยแรงปล่อยเบานะครับ แล้วก็สไลด์เอฟเฟกต์ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ใครที่กำลังมองหานะครับ ราคาเล้าๆนะครับ ราคาเล้าๆเอาไปเลยนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ เล้าแน่นอนนะครับ สิบสอง Channel นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานะครับ เกือบเท่าซาวบีท <laughs> เออ นะครับ หน้าตาสวยนะครับ หน้าตาสวยนะครับ กับราคาเท่ากับ ซาวเบสเลยนะครับ อันนี้ก็เอาแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สินค้ามือสองสภาพสวยนะครับ ใช้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ อยู่ปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ลูกค้ามีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีแวะเข้ามาชมได้ที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับ อ่า ก็ แวะเข้ามาชมได้นะครับ หรือมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ นะครับหรือมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ เอฟเฟกต์นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงอ่า อันนี้ดูนะครับ เสียงคนพูดนะครับ ชึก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  อ่านะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเอฟเฟกต์กันดูนะครับ ชึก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 ตัวนี้เอฟเฟกต์นะครับหนึ่งสองชึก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  สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้า สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ของอ่าสไลด์เรานะครับชึก ถ้าเราปิดจะไม่ดังนะครับนี่ครับ จึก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  ถ้าตัวนี้เราก็ต้องเร่งนะครับ ถ้าเราไม่เร่งจะไม่ดัง ชึก ชึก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 หนึ่ง สไลด์เหมือนกันนะครับ สไลด์ต้องสไลด์นะครับชึก ชึกชึกหนึ่งสองสามสี่ห้า สวัสดีครับทุกท่านนะครับนี่ครับ เพราะนะครับมันจะเป็น อ่าคาราโอเกะนะครับ หรือดนตรีนะครับ หรือจะเป็นอะไรต่างๆนะครับ หรือเราอยู่ในวัดในศาลางานประชาสัมพันธ์นะครับ ได้หมดนะครับ ก็สิบสองช่องก็กระทัดกระทัดรัดนะครับนี่ครับ อันนี้โต๊ะแปดสิบนะครับโต๊ะหกสิบนะครับนี่ครับ ตัวเล็กนะครับ ตัวตัวเล็กนะครับ ลูกค้ามานะครับ บอกไว้เลยนะครับ ดูแล้วไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ พอดูแล้วนะครับ มาตรฐานนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ลูกค้าก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับคลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ นะครับ พิมพ์พิกัดมาได้เลยนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียง นะครับ
ปลอดภัยกว่าผ่อนเริ่มหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเดือน
ตัวนี้นะครับ balance นะครับซ้ายขวานะครับนี่ นี่ครับ อันนี้นะครับ high นะครับ นะครับ อันนี้ตัดความถี่นะครับ ตัดความถี่ของกลางนะครับ จะเอากลางอาจติด low ไหมหรือไม่ติดนะครับ ลูกค้าก็สามารถปรับได้นะครับ สีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็น low เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ นะครับเสียงชัดนะครับ
อะไร
ฮะ
จะมาเอา
โอเคโอเคนะครับ ครับสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับลูกค้านะครับผม สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับสวัสดีครับ